ยามเย็นครับผม มา วันนี้ครับจะพามา ยามกระแตครับผม ใส่กับกระแตไว้ครับข้างป่าบักพร้าวเฮาเนี่ย มันกัดบักพร้าวครับ บุญเบิด มันกัดกินหน่วยอ่อนนะครับ เป็นหูตะป้องตะมองอยู่ เราเฮ็ดให้บักพร้าวเฮาเสียหาย ไปครับ ไปยามกันเลยครับ มันสิถืกบ่ ใส่กับไปสามหลัง ไปครับ เลิกงานมาค่ำเลยนะครับผม เลยต้องไต่ไฟนะ อาจจะเบิดเนี่ยนิดหน่อย นี่ครับ ใส่นี่ เอ้า เหยื่อหาย <coughs> เหยื่อหายครับผม เหลือแต่กับ บ่ถืกครับ ไป เบิ่งหลังต่อไป ใส่ไปสามหลัง ป่า เอ้า นี่ก็เหยื่อหาย เอ้า นี่หยังวะ เอ้า นี่ก็เหยื่อหาย บ่ได้กินดอก โอ้ ไปครับ บ่ถืกครับ บ่ถืก บ่ถืก สรุปว่าบ่ถืกครับผม มันเอาเหยื่อไปกินซื่อๆ มันสลาด กระแตนี่มันสลาดครับ เบิ่งสวนแล้วครับผม นี่ บักพร้าวกำลังออกหน่วย มันก็มาลอยกัดกิน เห็นปะ โอ้ โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ ทักทายยามแลงนะครับเนาะ สวัสดีครับ